วันนี้มีธุระมาที่บ้านเวินพระบาทครับแปลกใจเพราะว่ามีป้ายเนี่ยฮะขออภัยในความไม่สะดวกวันนี้เลี้ยงปู่ตาตามประเพณีท้องถิ่นหยุดหนึ่งวันตั้งแต่เก้านาฬิกา ถึงหนึ่งนาฬิกาตีหนึ่งเลยครับห้ามรถทุกชนิดวิ่งผ่านหมู่บ้านครับเอาละครับยุ่งละงานนี้ เดี๋ยวลุงพร้อมต้องเข้าไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น ก็น่าจะจริงครับท่านผู้ชมครับเนี่ยถนนโล่งไปหมดเลยนะครับ อะไรก็ไม่มีวิ่งในถนนเนี่ยนะจักรยานก็ไม่มี นะฮะรถเข็นรถเข็นอะไรไม่มีจอดหมดมันเดินอย่างเดียววันนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดูครับว่าที่มามันเป็นยังไง นี่ไงครับสำหรับผู้ที่มีมอเตอร์ไซค์นะครับคุณจะมาขี่ไม่ได้ครับต้องจูงอย่างที่เห็นนะฮะ รถผมก็ไม่มีอภิสิทธิ์หรอกครับมาทำข่าวก็ต้องจอดข้างนอกเหมือนกันเป็นแถวอย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวต้องถามชาวบ้านนะมอเตอร์ไซค์นี่ต้องจูงครับ อ่าชื่ออะไรนะ
สมภาร
นายสมภารอายุกี่ปีละ
หกสิบพอดีครับ
หกสิบพอดี
ครับ
อ่าเล่าให้ฟังไว้ทำไมต้องให้รถชาวบ้านเขาจอดข้างนอกเพราะอะไร
พ่อเป็นถือประเพณี ประเพณีเลี้ยงบ้านเพิ่น เลี้ยงปู่ตาครับดอนหอ
โอ้ปู่ตา โอ้เวลาเชิญขึ้นมาก็ต้องปิดหมู่บ้าน
ครับ
วันนี้ เลี้ยงส่งก็ต้องปิดหมู่บ้าน
ครับ
นี่ปฏิบัติกันมานานยัง
ผมก็บ่รู้ครับเพราะว่าเป็นเขยเขา
มาเป็นเขยแต่ตอนนี้เขยต้องเฝ้าประตู
ครับ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในนะ ว่าเป็นยังไงครับรถจอดเป็นแถวเลยนะฮะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่บริเวณเขาประกอบพิธีที่ศาลปู่ตานะฮะ เดี๋ยวมาประเพณีอย่างไรเนี่ยต้องเดินข้ามสะพานตรงนี้มาแล้วก็ที่เห็นนั่นลำโขงนะฮะ นี่คือที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านปิดเพราะเขาทำพิธีในการเลี้ยงปู่ตาครับคือในช่วงของทำนานี่เขาก็จะอัญเชิญ แล้วก็อัญเชิญขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ข้าวปลาน้ำอุดมสมบูรณ์ครับตอนนี้เลี้ยงส่งว่างั้นเถอะครับ จึงทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนี่เขา ไม่ต้องให้มีใครนั่งรถเลยนะครับแม้แต่จักรยานยังขี่ไม่ได้ นี่ฮะเป็น อันนี้เรียกว่าร่างทรงนะฮะ นี่คือร่างทรงนะครับก็ วันนี้แต่งตัวเป็นลักษณะพิเศษนะครับมีมีดดาบด้วยนะฮะ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าง่าว กำลังทำพิธี ส่งอะไรครับแม่เจ้า อันนี้เรียกส่งอะไรคะ เอาไม่ตอบส่งเสียงเลยนะฮะ
พระเจ้าอันพร้อมพันไปใส่ไป
อืมได้ได้ได้
พอพันไป
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้เขากำลังเห็นอย่าง
เฮ็ดเลี้ยงบ้าน
อันนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงบ้านปูตา
เลี้ยงที่รักษาหมู่ในบ้านนี้นะ
รักรักษาในหมู่บ้าน
อ๋อเรียกว่าพานปูตา
ท่านะครับปูตา
เออ
ตอนเฮ็ดนาอันเซินขึ้นมา
เออเชิญเพิ่นขึ้นเชิญเพิ่นลง
ปีหนึ่งสองครั้งครับ
อ๋อ
เดือนหกและเดือนสิบสอง
เอ
อ๋อครับผม
อ คือคือลุงอุ้ยว่าลุงลุงอ่านอ่านว่านั่นแหละ
อ่าเดือนหกเดือนสิบสองแล้วเลี้ยง แต่ในบ้าน
หมายความว่าเซินเพิ่นกันมาให้อ่าข้าวน้ำสปาอุดมสมบูรณ์
ครับบ่
เออ
มื้อนี้เราส่งทาง
และให้รักษา
เออส่งเลี้ยงเลี้ยงอะไรคือ
อ่า
ให้รักษาอันนะ
ตีได้
อันกสิกรบ่บ่ไผ่นี่มมนี่บ่ให้สิ้นเจ็บได้ปวดนะไปทำงานทาง
เออ อ่า
อ๋อ
เรือไปค้าขายก็ตามแต่
ไปทำงานใส่ขยะกรุงเทพขยะเพิ่นรักษา
อ๋อ
แต่แต่บ้านผมนี่ไม่เคยไม่เคยมีเสียชีวิตในการ
ตลอด เออแต่ แต่แต่ว่าเพิ่นบ่เลี้ยงคือคือคือเฮ็ด
ฮะอ๋อ
คือคือสมัยอะนะเพราะมัน
บ่ได้คือคือขี้เข้าบ่ได้
อ๋อ
คือสมัยลาวแดงยิง
ว่าง่าย
ครับครับผม
บ้านห้อมไม่ตายหลายบ้านที่
เออคือขี้เข้าบ่
ครับผม
บ้านผมบ่เคย
ได้ว่าง่ายซะ
อ๋อครับผม
ยิงโป้งโป้งก็บอกเคยถือครับ
ครับก็ตามที่ลุงหวาดชนะภัยเล่าให้ฟังก็เป็นที่เรื่อง
ได้เสียงนัดนัดนัด
แม้เป็นชึ่งมากนะแล้วก็ลุงหวาดทำไมทั้งหมู่บ้านวันนี้ถึงไม่ให้รถวิ่งเลยอ่ะ
เพราะว่ากติกานี้มันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายครับ
โอ้ครับผม
ผมเกิดมากติกานี้ก็เลยได้อนุรักษ์ไว้เห็นนะ
โอ้เรื่องอะไรต่างๆใครจะมาขี่จักรยานล้อเลอะรถยนต์ต้องไม่ได้
บ่ได้บ่ได้ บ่ บ่ได้
จนถึงเวลาเท่าไหร่
อันในเที่ยงคืน
เที่ยงคืนวันนี้นะ
เที่ยงคืนวันนี้
อ๋อวันนี้ก็วันที่สี่ตุลาคมอ่าพฤศจิกายน
ครับ แต่สมัยผมเกิดมานะผมได้ยินนะผมรู้จักว่าปู่ตาเพิ่นเลี้ยงบ้านแล้วฟืนเพิ่นก็มาให้แบกเข้าบ้าน
โอ้โอ้
ฟันไม้เพิ่นก็ไม่ฟันน้ำก็ไม่ตักไม่ให้ไปทำลายนั่ง
ไม่ให้ทำอะไร วันนี้เนี่ยให้เลี้ยงฉลองกันอย่างเดียว
เลี้ยงกันฉลองกันอย่างเดียว
โอ้
ไม่ทำงานอะไร
ทั้งหมู่บ้านเลย
ทั้งหมู่บ้านเลย
ต้องออกมานี่ก่อน
ต้องออกมานี่ก่อน
แล้วก็ร้องรำทำเพลงกัน
ลองรำทำเพลงกัน
โอ้ครับ
กินกันอย่างนี้แหละ
อ๋อครับนี่ปฏิบัติกันมายาวนานแล้ว ครับนี่ก็คือร่างทรงนะครับซึ่งเมื่อกี้ประกอบพิธีส่งเอ่อส่งกระทงแล้วนะฮะ
พร้อมพันพร้อมพันเพิ่นมาสัมภาษณ์ พร้อมพัน
เนี่ยฮะเนี่ยไทยบ้านเขาก็จะมาผูกข้อต่อแขนครับอ่า อ่าลองไปฟังว่าคุยอะไรกันบ้าง
โอ้ยขน่อยข้าบ่ไปทางใด แม่บ้าน ข้าใจ แห่ของผม เพื่อตายอยู่คนใดลูกตาย
ทุกฝ่ายนะครับนี่มีทั้งเด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับมาขอศีลขอพรให้ร่างทรงซึ่งถือว่าเป็นที่เชื่อถือในหมู่บ้านนะครับผูกข้อต่อแขนครับท่านผู้ชมครับ
มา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 สุวัสดิ์ มามา
นี่คือ ด้านในของศาลปู่ตานะครับที่เป็นที่เคารพนับถือนะครับก็จะมีเครื่องเซ่นไหว้บูชาคล้ายๆกับคล้ายๆกับเจ้าปู่อย่างเช่นองค์มูหรือจะเป็นปู่ถลาประมาณนั้นนะฮะนี่ก็เป็นความเชื่อที่ พี่น้องชาวเวินพระบาทนี่เชื่อกันมานานแล้วนะฮะ ที่สำคัญก็คือนี่แหละครับนางทองเสี้ยนเนี่ยถือว่าเป็นร่างทรงนะครับที่ชาวบ้านกำลังเข้าไปถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไง ท่านมีความต้องการอะไรชาวบ้านก็จะไปขอ บางคนก็มาขอพรนะฮะ และในวันนี้ครับชาวบ้านก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขที่สุดวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสเฉลิมฉลองและก็รับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ เนี่ยมีอะไรก็จะมาทานร่วมกันตรงนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าพอมองออกนะครับว่า นอกจากประเพณีที่เรามีความเชื่อแล้วยังได้ความรักสามัคคีขึ้นในบ้านเวินพระบาทแห่งนี้ด้วยนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับผมได้รับโทรศัพท์ตั้งแต่เช้านะครับว่าที่บ้านเวินพระบาทเขาห้ามรถเข้าครับ ผมก็แปลกใจไม่เคยได้ยินครับมาและจริงๆครับจริงๆตรงไหนครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อในหลวงปู่ตาที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ อ่าคือหมายความว่าในช่วงของการทำไร่ทำนานี่จะอัญเชิญท่านขึ้นมาโดยร่างทรงแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านครับพออัญเชิญขึ้นมาทั้งหมู่บ้านจะปิดนะครับรถก็ไม่ได้วิ่งอะไรก็ไม่ได้วิ่งทั้งนั้นเลยนะครับทำมาหากินไม่ต้องเลยในวันนี้นะครับผมมาแล้วก็อยากได้เป็นสิริมงคลนะฮะก็เลยอยากจะขอพรจากเจ้าปู่เหมือนกันครับเพราะว่าลุงพร้อมก็เป็นลูกหลานคล้ายๆกับว่ามีอะไรต่างๆในเวินพระบาทลุงพร้อมก็จะมาครับนี่วันนี้ไม่คาดไม่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวจะไปขอพรจากเจ้าแม่หน่อยครับเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ
อ๋อ
เออ
นี่เป็น
บ่บ่
อันนี้เป็นเหล้า
เอาเป็นเหล้าให้เพิ่นกินบ่
มาต้อนรับ อ๋อนั้นเอาเอาตรงนี้ก่อนกันละกันนะ
กินน้ำส้มครับ
นี่ครับอันเรื่องปกติธรรมดาครับที่จะมีเครื่องดองของเมาในงานอย่างนี้เพราะว่าชาวบ้านมีความสุข
เอ่อ
ฝนฟ้าปีนี้อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมลุง
ครับ ครับ
อ่า
ตามประเพณี
ตามประเพณีนะครับเดี๋ยวจะไปไปขอพรให้ยายผูกแขนให้นะ
อ่าครับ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 อ่าในขอพร้อมนะขอตรงนั้นแล้วขอตรงนั้นเลย
อ๋อครับผมครับ ท่านผู้ชมครับยังไงเดี๋ยวขอพรนะเพราะว่ามีชาวบ้านบอกว่ามาแล้วผูกข้อต่อแขนแล้วจะ
ขอสัมภาษณ์ คนขอพรขอพรรักษา
ให้เจริญรุ่งเรืองอ่าขออ่าขอเนี่ยขออนุญาตไหว้นะขออพรจาก อ่าขอพรจากเจ้าพ่ออยากจะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของบรรดาพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปลุงพงก็อยากได้พรเหมือนกันนะคะ
เออ
ให้พรลุงพร้อมไหมครับเนี่ยั
คร บ เป่าแคนเป่าแคน
ขอแค่หน่อย เป่าเป่าหมดแค่ ครับผม ท่านให้หมากแล้วก็บุหรี่ฮะ
โอ้ เขตจังหวัดมานี่คะแนนจะได้อย่างนี้
จับไม้จับไม้เพื่อนเนี่ย เอาขอบคุณมากครับนี่คือลุงพรได้พรก็คือได้หมากและก็บุหรี่ซึ่งถือว่าเป็นของวิเศษจากเจ้าพ่อซึ่งเราถือว่าปู่ตาที่เป็นที่เคารพนับถือครับท่านผู้ชมครับเป็นประเพณีแน่ครับผมไม่แปลกใจแล้วครับทำไมเขาปิดทั้งหมู่บ้านครับวันนี้นะฮะก็ได้ศีลได้พรเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยครับนึกไม่ถึงจริงๆครับผม ยังขอพิธีพิเศษครับวันนี้ <laughs> โอ้ขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับไม่เคยเลยในชีวิต ก็ได้ได้ศีลได้พรอย่างแน่นอนและที่เห็นณเวลานี้ก็คือบรรดาพี่น้องมีความรักสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ทานอาหารร่วมกันเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นสิ่งที่พิเศษนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยในชีวิตไม่เคยได้ของขวัญที่เป็น หมากแล้วก็บุหรี่นะเมื่อกี้ ทางร่างทรงท่านบอกว่าให้เก็บไว้ดีๆนี่เป็นของปู่ไว้ปกปักรักษาก็เป็นสิริมงคลนะถ้ายังไงก็สาธุนะครับแล้วก็ขอให้แผ่บารมีไพศาลให้กับทุกคนให้มีความสุขเหมือนกันกับที่ลุงพรได้รับพรมานะคะ และนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคือบรรยากาศหลังจากที่มีการ เลี้ยงแล้วนะฮะชาวบ้านก็จะมาเฉลิมฉลองออกมาร้องมารำอย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะครับ อ่าเตรียมเต็มที่ นี่แหละครับเรามองดูแล้วเป็นความเชื่อและความศรัทธาในเอ่อ ในในในสิ่งที่ ยึดถือก็คือปู่ตาแห่งนี้ครับ
โว้ อันสมัยอันน่ะสมัยอันน่ะ บ้านนั้นน่ะ ตอนเรามาอยู่บ้านผมก็ เพิ่นนี่ลง
อืม
คนท้าเลยยิงปืนขึ้นฟ้าบ่แตกเลย
อืม
ปืนตชดปืนไอ้เชมบ่แตกเลย ปีนั้นตชดยิงปืนบอกได้ อ๋อ
เรียกว่าสนุกสนานเต็มที่ลูกหลานในหมู่บ้านครับไม่น่าเชื่อครับ หากท่านผู้ชมนะครับสนใจที่จะมาขอศีลขอพรท่านมาที่บ้านเวินพระบาทและมาที่ต้นหาดใหญ่แห่งนี้เขาเรียกว่าต้นหาดนะมีอายุกว่าร้อยปีเนี่ยนะครับแล้วก็ศาลเจ้าปู่จะอยู่ตรงนี้เองครับก็จะเห็นบรรดาพี่น้องเนี่ยครับถ้าเป็นวันสำคัญก็จะมาเลี้ยงเฉลิมฉลองอย่างนี้ครับทั้งพิธีอัญเชิญแล้วก็พิธี ส่งท้ายเรียกว่าส่งทางนะครับหลังจากที่มาปกปักรักษาหมู่บ้านแล้วมีความสุขและชาวบ้านก็จะมาเฉลิมฉลองคือหมายความว่ามีทั้งพิธีอัญเชิญแล้วก็พิธีเลี้ยงส่งครับ อย่าว่าแต่ทางบกท่านผู้ชมครับทางเรือยังไม่มีใครออกหาปลาเลยนะครับวันนี้เงียบสงบเลยนะเนี่ย นี่เรือหาปลาเยอะครับบ้านเวิร์นเนี่ย แต่วันนี้ครับเพื่อปู่ตาสักวันหนึ่งครับกลางหมู่บ้านเนี่ยครับไม่มีรถวิ่งแม้แต่คันเดียวแม้แต่จักรยาน
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับถือว่าพิเศษมากๆเลยครับเมื่อกี้อาปู่ได้ให้ของฝากลุงพร้อมก็คือ เหล้าขวดนี้ครับถือว่าเป็นประเพณี
ครับครับของยา
และลุงพร้อมก็ได้รินใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่า
ก็ขออนุญาตดื่มเพราะว่าถือว่าเป็นสิริมงคลครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจังนิดก็ยัง
ถึงไม่ว่าร่างกายจะไม่รับแต่ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นยาวิเศษนะฮะ
เออ เออโอ้ กินกินจังนิดก็ยังดี
มันหวานนะครับ
ครับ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 
ยาย ยายชื่ออะไรยะ
นางสมพลวงศา
อายุกี่ปีแล้ว
หกสิบ
อ่า
ว่าถึงความเชื่อบ้านเฮานี่เป็นอะไรเขาที่เฮานับถือปู่ตา
เอ่อ รายละเอียดบ้านเฮาประวัติบ้านเฮา
เชื่อตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้าบอกอย่างเปล่าอย่างตั้งแต่กี้ตะกี้ตะกี้จะก่อน
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยแหละโอ้ยเว้าเว้าร้อยเว้าเชื่อบ้านเฮานี่เว้าเลย
อยากได้อย่างขึ้นมาบอกคน
ครับ ครับ
เล็กไว้เด้อนี่
จ้าถ้าขอบคุณหลายๆยาย
ไปกันดีค่ะ
อ่าอ่าอ่า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
คนหักกัน
เอาข่าวทอดกันมาจากไหนยาย
พ่อแต่พ่อแต่ปู่
แต่ปู่ย่าตายายไปแล้ว
ย่า ตั้งแต่เกิดลูกจำบ้านลูกจำเกิดมากับปู่ยาย
น้ำเดียวนี่นะ
คือหมายความว่ายามเฮ็ดให้นั่นนี่อัญเชิญเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่น
เชิญเลี้ยงผู้เลี้ยงโลกค่ะ
ยืนยืนยืน
อ๋อ
ข้าจะตีข้าว
เดี๋ยว ฟังเพื่อสัมภาษณ์นี่นะ
ข้าวเช้าข้าวขึ้นแล้วนี่ก็
อ่าต้องแจ๊ก
ก็เลี้ยงแบบ ข้าจะจำข้าจะปักจำเราก็เลี้ยง
รายละเอียด
ยาย
เราสัมภาษณ์
เฮ้ยยายเดี๋ยวยายซื้อเพียงยาย
พอสี่สิบห้าจ้ะ
อายุจักปีแล้วจ๊ะ
อืม
เจ็ดสิบสี่
เออต้องต้องบอกรายละเอียดได้อุ้ยเอ้ย
เจ็ดสิบสี่ปีเนาะ ประเพณีนี้เขาสืบทอดมาจากไหนยาย
พ่อจะปู่จะทวดจะย่าจะยาย
เออตั้งแต่พูดที่พูดพูดแล้ว
มื่นปีร้อยปี
อ๋อ
นี่
เขาเขามีความเชื่อมาจากไหนยาย
เชื่อเลยเขาเอิ้นไปยังไปยังไปเป็นหมดได้มัดเอิ้นไปยังไปมัดสิ่งที่ดีไง
อืม
เชื่อเขาไปหันมานี่เขาห้องไปกาเป็นอย่างสิ่งอันตรายก็ปลอดภัยนะทหารกับบ่มีตายไปฮอดเวียดนามไปฮอดไทยก็บ่ตาย
รู้ว่าเป็น โอ้ ยต้อง บอกพอความเลย
อ๋อ
ไปลบไปเร็ว น้ำยืน ที่อย่าง
โอ้บ้านไปบ้านไปบ้านผมไป
ได้
คือหมายความว่าติดตามคุ้มครองตลอด
คุ้มครองตลอด
ตัวนี้เอื้อนเพื่อนนี่เพิ่นตลอดเลยพ่อนะเอื้อนกัน
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคือสิ่งที่เป็นความเชื่อของชาวบ้านและผมในฐานะเป็นคนอีสานก็มีความเชื่อเช่นนั้นเหมือนกันครับ
เอา
ว่าเรามีหลักมีชัยมีหลวงปู่มีปู่ตาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
เอ อ คือ
มีความรู้สึกว่าเวลาเรามีความทุกข์ความยากก็นึกถึงปู่
เออ เออ
เวลามีความสุขเราก็นึกถึงปู่
เออ เออ
ปู่ก็จะคุ้มครองแต่ว่าที่เวิร์นพระบาทแห่งนี้พิเศษจริงๆก็คือหมายความว่าถ้าถึงวันนี้คือวันที่อัญเชิญปู่เนี่ยนะครับ
เออ เออ เออ
แล้วก็วันที่มาเลี้ยงส่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกหลังคาเรือนไม่ได้ทำอะไรครับ
ครับ
รถห้าวิ่ง
เออ
ไม่ว่าคุณจะมาที่ไหนก็ตาม
เออแม่ที่เกี่ยว
จนถึงเวลาหนึ่งนาฬิกานั่นแหละครับถึงจะเข้าหมู่บ้านได้
เออแม่ที่เกี่ยวเข้าเกี่ยวไม่ได้
ซึ่งถือว่ามีที่เดียวในประเทศไทยครับ
เออแม่ที่เกี่ยวเกี่ยวเข้าเกี่ยวไม่ได้